สบายดีพ่อแม่พี่น้องเหมือนกับมาพบมาพอทางซองสบิวคนบ้านป่าอีกแล้วเนาะก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะเราสิเป็นผังลาวผังไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานและก็ทางต่างประเทศสบิวก็ขอกราบสบายดีทุกๆคนเด้อมื้อนี้สบิวก็อยู่มาให้เมื่อหน้าอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อมื้อนี้สบิวมาหนึ่งข้าวอยู่เมื่อหน้าเนาะท่านผู้ชมกินข้าวเช้าอยู่เมื่อหน้าเนาะมื้อนี้ พาท่านผู้ชมไปข้างหดข้าวนำสบิวเลยเนาะ มื้อนี้สบิวหนึ่งข่าวอยู่มาให้มานาเนาะไปไปนกันเลย มื้อนี้สบิวกามาหนึ่งข่าวอยู่มานาเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าคำว่าเฮามาไว้แต่แรงเมื่อวานนี่มันกะสิเหนียวเพราะว่ามันเป็นข่าวใหม่เนาะเฮาก็มาวางสีแจ้งมาประมาณสี่โมงเลยท่านผู้ชมสบิวก็เลยเอามาหนึ่งอยู่มานาเนาะ ขนาดหมาเฮาก็มาก็ยังเหนียวเหนียวกินคำอุ่นก็บ่อยากได้ท่านผู้ชม ข้าวใหม่ มันหักหมุนโพด
โอ้แห้งเนาะ
มาหนึ่งบาทเดียวจะฮอดมื้อแรงอยู่ท่านผู้ชม หลังจากสบิวข้างหวดข่าวแล้วนะคะผู้ชมสบิวกาสิพาพี่พาน้อง ไปไปกะเกียมที่ว่าสบิวสิต้มปลานิลใส่มักหนัดนะคะผู้ชมไปไปเบิ่งกันเลยนะคะผู้ชม หลังจากที่เฮากะได้พันปลาและเป็นที่เรียบร้อยนะคะผู้ชมกะสิพาพี่พาน้องไปเก็บผักบัวอยู่หลุมเนาะมาใส่ต้มปลาปลาท่านผู้ชมลงไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดตลาดเนาะท่านผู้ชมก็ถือเอาบัวนี่ ไปหดผักเนาะท่านผู้ชม ผักก็งามงามท่านผู้ชม ผักกาดกำลังงามเนาะโอ้ ดำคักอะไร โอ้พอจังเราเห็ดเนี่ย จะเอายังพอ โอ้สินค้าจะต้มปลา สิเก็บผักก็สิไปโหดผักก่อนนะท่านผู้ชม ผักกำลังเขียว ผักบัวส้ม กำลังเขียว สบิวกะฮดพักแล้วเนาะท่านผู้ชมกะสิริเอาผัก บัวไปใส่ต้มปลานิลเนาะ เมื่อวานนี่ฝนตกท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่ว่าบ่แห้งปานใดเนาะ ใบมันใหญ่ๆท่านผู้ชม พอเลยเนาะท่านผู้ชมเอาไปใส่ ต้มปลากับแจ่วมะเขือเนาะนี่ ผักกาดที่ท่านพี่อาจจะได้เก็บเนาะพอกินกับต้มปลานี่ท่านผู้ชม วันนี้กับบรรยากาศลมลมท่านผู้ชมเอ้ยอยู่ไห่อยู่นาแห้งลมแห้งกว่าอยู่บ้านเนาะ ว่าท่านผู้ชมก็เทิงเที่ยงพอแหละ ลมมาเลยท่านผู้ชม เอาว่าสิไข่พร้อม แดดอะไรได้เป็น แดดแห้งๆท่านผู้ชมลมกับลมเนาะ ลมอู้อู้ ลมแห้งๆไรพาพี่พาเราขึ้นเทิงเทียงนำกันเลยเนาะ ตอนนี้สบิวกะหดข่าวสุกแล้วท่านผู้ชมกะสิสวยข่าวได้บ้าน สวยข่าวได้แล้วก็สิต้มปลากินเนาะ ไม้กระดาบออกใหม่ท่านผู้ชม ลมแห้งแห้งท่านผู้ชมเลย วันนี้มีเมนูแซ่บๆเนาะต้มปลานิลใส่หมักหนัดท่านผู้ชม คิดอยากเนาะต้มใส่หมักหนัดคือสิแซ่บ ข้าวกระเหนียวค่ะอันนี้ชอบซื้อข้าวเหนียวเลยได้ท่านผู้ชมเลย มาเฮิงบ่ได้ หลังจากที่สบิวก็สวยขาวแล้วเนาะท่านผู้ชมก็ต้มน้ำ ต้มปลาแล้วท่านผู้ชมให้มันเดือดให้มันผดเลยเนาะสบิวก็สิเอาปลาลงไปจึงบ่คาว อันนี้สบิวจะให้อีพอไปปลูกท่านผู้ชม นี่มักนัดมักนัดหรือมักเน่เนาะท่านผู้ชม มันมักใหญ่ ใส่ต้มปลา ใส่ต้มปลาครึ่งหนึ่งสบิวก็สิกินครึ่งหนึ่งท่านผู้ชม เพื่อเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วก็ผู้ที่เพนเอาซื่อๆเนาะท่านผู้ชมกินข้าวเช้าก็ได้ มักหนัดก็ยังมีตาท่านผู้ชม มักหนัด เอาทั้งก้นมันหรือทั้งหัว ใส่ต้มปลาถ้าวิสิกินทั้งอันมัน ปลามันคือลายแท้ ซีมก่อนท่านผู้ชม อืม สมกว่าหน่อยเมื่อวานนี่หน่อยเมื่อวานนี่คือหวาน อืม สมแห้งอะไร ใส่ต้มปลาพอดีแหละ ใส่พานใหญ่ๆท่านผู้ชม ใส่ต้มปลา สมแห้งอะไรเมื่อวานนี่ค่ะคือว่าหวานอยู่ หรือว่าบ่ได้กินยังบ่ได้กินข้าวบ่เมื่อวานนี่ วันนี้ก็ยังบ่ได้กินคือยังสม ใส่ละลายในต้มปลามันกินแซ่บ ใส่ต้มปลานะคะผู้ชม กินกับข้าวนี่แซ่บนั่น พี่พอเรามักกินกับข้าวท่านผู้ชม เบิ่งสิเบิ่งทางหัวมัน อืม อืม ผม ตอนนี้สบิวกะพานมักนัดแล้วแล้วเนาะท่านผู้ชมกับผู้แหละ ถ้าให้หมอโพดพนเนาะสบิวจังสิเอามักนัดลงกับปลาเนาะ มาเด้อท่านผู้ชมต้มปลากะสุกเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะท่านผู้ชมมาเด้อมากินข้าวเช้ากับข้าวเพชรนำกันเลยเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีเมนูต้มปลานิลท่านผู้ชม ต้มปลานิลใส่หมักหนัดเนาะ
เด้อเด้อกินข้าวกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตู้ ผู้อยู่เมืองไทยก็ได้ผู้อยู่สหรัฐอเมริกาก็ได้ มาเด้อ กินข้าวกันเด้อแซ่บได้
ลมค่ะมัน
ฝนมาตกอีกบ่บัดนี้
หนึ่งข่าวลานแล้วมือแรงเลยท่านผู้ชม ปลา มีแต่คมคม เบิ่งซีมตอนมักหนัดก่อนท่านผู้ชม ยังสมเฉย ต้ม ต้มแล้วก็ยังสมอยู่ ตอนนี้สบิวกาพา เอฟ ซี ทุกๆคนกินข้าวเช้าหรือว่าข้าวเพลนกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม ต้มปลากะแซ่บแซ่บท่านผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่าน